ทั้งคาเมกินะคะแล้วก็ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฟงวองที่ไม่ได้มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะยังมีความเสี่ยงหรือว่ามีสัญญาณจะเกิดพายุลูกต่อไปอีกไหมคะท่านผอ.คะ
เราคงจะต้องมาจับตาในบริเวณทางด้านภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเวลาที่ลมหนาวลงมาแรงๆเนี่ยแน่นอนจะทางด้านอ่าวไทยเนี่ย อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะตั้งแต่ 15 16 เป็นต้นไปเนี่ย เราก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ก็คือนราธิวาสปัตตานียะลาแนวนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงครับเรื่องของฝนตกหนักในช่วงจากนี้เป็นต้นไป เป็นอีกปีหนึ่งที่มีความแปลกเนาะเรื่องของฝนที่เข้ามาในช่วงฤดูหนาวนะครับโดยเฉพาะเราประกาศสู่ฤดูหนาวเนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่ 23 ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับโดยปกติเราจะไม่ค่อยเจอนะโดยอย่างยิ่งอย่างเช่นที่จังหวัดสุโขทัยปริมาณฝนวัดได้สูงสุดถึง 250.6 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนตกหนักเฉพาะที่ ค่อนข้างพิเศษก็คือไม่เคยมีลักษณะฝนที่ขนาดนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นโซนที่เรียกว่าน่าจะเริ่มปลอดฝนนะเนาะฝนน่าจะเริ่มน้อยลงแต่ว่าปีนี้กลายเป็นมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ซึ่งอันนี้ก็เฉพาะจุดเฉพาะที่เนี่ยมีความรุน
และตอนนี้เราได้ข่าวพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะคะฟงหว่องนะคะกำลังพัดรุนแรงที่พื้นที่ฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็หลายประเทศใกล้บ้านเรานะคะมีผลกับไทยบ้างไหมคะท่านผอ.คะ
ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าพายุฟงหว่องเนี่ยก็เป็นพายุลูกที่ 26 เนาะก็เคลื่อนตัวเข้าผ่านฟิลิปปินส์มาแล้วละเช้านี้ก็ลงสู่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนเราจะสังเกตเห็นว่าพายุลูกนี้เนี่ย กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ไม่ได้ออกประกาศเนาะเพราะว่าดูแล้วจากสถานการณ์ที่เห็นว่าพายุเนี่ยจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับบ้านเราแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับเราก็เลยไม่ได้มีออกประกาศเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นเส้นทางของพายุนะครับที่แสดงเนี่ยจะเห็นว่าเขายังเป็นไต้ฝุ่นเนาะแล้วก็เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในช่วงบางช่วงนะครับตอนนี้ก็พอผ่านฟิลิปปินส์อาจจะลดกำลังลงบ้างตอนนี้อยู่ในทะเลจีนใต้ก็อาจจะเริ่มอาจจะ อาจจะแรงขึ้นบ้างแต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งช่วงนี้นะครับทิศทางของพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนตัวทางด้านช่องแคบไต้หวันแล้วก็ไปทางอาจจะเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไต้หวันนะครับแต่ว่าพอผ่านไต้หวันนี่ก็มีแนวโน้มว่า เขาน่าจะอ่อนกำลังลงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอิทธิพลหลักๆก็จะมาจากเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณประเทศจีนตอนใต้อันนี้ก็จะช่วยให้ตัวพายุเนี่ยเริ่มสลายตัวหรืออ่อนกำลังลงเร็วซึ่งคาดการณ์ว่าไต้หวันก็คงจะไม่ได้รับผลกระทบซึ่งรุนแรงเหมือนกับทางเวียดนามนะครับหรือก็เหมือนกับฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่าตอนนี้มีมวลอากาศเย็นมาช่วยนะครับอากาศก็น่าจะผลักให้พายุเนี่ยเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่าผลกระทบกับบ้านเราก็ไม่มีแน่นอนนะครับไม่ได้เข้ามานะครับ
ค่ะแล้วหลังจาก ทั้งคาเมกินะคะแล้วก็ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฟงหว่องที่ไม่ได้มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะยังมีความเสี่ยงหรือว่ามีสัญญาณจะเกิดพายุลูกต่อไปอีกไหมคะท่านผอ.คะเท่าที่พบเห็นจากโมเดลสภาพอากาศตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของสภาพอากาศนะครับเรายังมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเมื่อมวลอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนเขาแผ่ลงมาแล้วมีเป็นอิทธิพลใหญ่เป็นอิทธิพลหลักแล้วเนี่ย หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็อาจจะเคลื่อนตัวจากทางด้านบริเวณทะเลจีนใต้เคลื่อนลงไปทางด้านปลายแหลมยวนนะครับเข้าสู่อ่าวไทยอันนี้แหละเราคงจะต้องมาจับตาในบริเวณทางด้านภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับก็คาดว่าน่าจะยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรืออาจจะเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนตัวเข้ามาก็ได้นะครับแต่ว่าคงต้องติดตามนะครับว่าเวลาที่ลมหนาวลงมาแรงๆเนี่ยแน่นอนก็ทางด้านอ่าวไทยเนี่ย อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะตั้งแต่ 15 16 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับลมหนาวจะแรงขึ้นนะครับตอนบนเนี่ยอากาศจะเริ่มหนาวเย็นนะครับซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยลดลง นะครับในช่วง 16 17 ถ้าเกิดลมหนาวแรงนะครับเขาก็จะพัดผ่านบริเวณทางด้านอ่าวไทยเข้ามาทางด้านภาคใต้เพราะฉะนั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเองเนี่ยตั้งแต่จังหวัด สุราษฎร์ธานีเนาะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ก็คือ นราธิวาสปัตตานียะลาแนวนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเรื่องของฝนตกหนักในช่วงจากนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าตอนบนเนี่ยแนวโน้มของพายุที่จะเคลื่อนเข้ามาก็คงจะยากขึ้นเนาะยกเว้นว่าเวลาที่มวลอากาศเย็นมันอ่อนลงไปมันอาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางได้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยทางสถิติหลังจากกลางเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยฝนหรือพายุส่วนใหญ่ก็จะไปทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่มากครับ
ค่ะ ค่ะส่วนพายุที่เราเห็นในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วน่าจะหมดช่วงของฤดูฝนนะคะเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ว่ากลับยังมีพายุนะคะและถึงขั้นมีพายุใหญ่อย่างซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแม้ว่าจะไม่กระทบบ้านเราเองก็ตามนะคะมันเกิดขึ้นจากอะไรคะท่านผอ.คะ
ปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนหลังไปอีกสัก10 ถึง 10 กว่าปีเนี่ยนะครับเราเคยมีพายุเหมือนกันนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับอย่างเช่นปี 2517 2527 แล้วก็ 2539 พายุก็จะมาแนวนี้แหละจังหวัดอุบลมาทางด้านแถว อีสานตอนล่างนะครับเข้าภาคตอนออกก็เคยเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นพิเศษนิดนึงเรื่องของช่วงปลายปีเนี่ยเราเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ลานีญาเนาะ โดยตัวลานีญาเหมือน active ขึ้นมานะครับทำให้ลักษณะของ ลมที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นลมใต้ลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้พัดจากทางด้านแปซิฟิกกับทางด้านทะเลจีนใต้เข้ามาหาบ้านเราบ่อยๆขึ้นแล้วก็พาเอาความชื้นเข้ามาเติมอยู่เรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นพายุนี่ก็เลยทำให้ ก่อตัวได้ง่ายขึ้นนะทะเลมันเริ่มเย็นลงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการปั่นป่วนของมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ทางด้านทะเลจีนใต้ก็มีบ่อยมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมองในลักษณะ climatology หรือทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยเราจะเห็นว่า ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนไปเนี่ยมวลอากาศเย็นจากทางด้านซีกโลกเหนือก็จะเริ่มมาควบคุมหรือว่าเป็นตัวการใหญ่แล้วล่ะมาคุมพื้นที่เพราะฉะนั้นอากาศที่จะเริ่มเย็นลงเนี่ยก็จะช่วยให้พายุเนี่ย เคลื่อนตัวลงทางใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความแปลกเนาะเรื่องของฝนที่เข้ามาในช่วงฤดูหนาวนะครับโดยเฉพาะเราประกาศสู่ฤดูหนาวเนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่ 23 ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็มีอยู่ช่วงแรกๆเองนะครับที่อุณหภูมิลดลงบ้างแต่ยังลดไม่มาก 3-4 วันแต่พอ 29 ถึงประมาณวันที่ 3 เนี่ยก็ปรากฏว่า มีลมเปลี่ยนทิศทางอย่างที่เรียนนะครับว่ามีลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาจากทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกเติมความชื้นเข้าไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ในช่วง 31 วันที่ 1 มีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับโดยปกติเราจะไม่ค่อยเจอนะโดยอย่างยิ่งอย่างเช่นที่ จังหวัดสุโขทัยปริมาณฝนวัดได้สูงสุดถึง 250.6 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนตกหนักเฉพาะที่ ค่อนข้างพิเศษก็คือไม่เคยมีลักษณะฝนที่ขนาดนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นโซนที่เรียกว่าน่าจะเริ่มปลอดฝนนะเนาะฝนน่าจะเริ่มน้อยลงแต่ว่าปีนี้กลายเป็นมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ซึ่งอันนี้ก็เฉพาะจุดเฉพาะที่เนี่ยมีความรุนแรงนะครับพอหลังจากนี้ก็ มีพายุเข้ามาอีกนะครับซึ่งพายุช่วงนี้ก็ดูแล้วแทนที่จะเขาจะเคลื่อนตัวทางด้าน ทางลงทางด้านบริเวณปลายแหลมยวนนะลงสู่อ่าวไทยนะครับแต่ว่าก็กลับทิศมาเป็นทางด้านตะวันตกเป็นตะวันตกเฉียงเหนือบ้างนะครับซึ่งเช่นเดียวกับช่วงพายุลูกนี้ฟงหว่องเนี่ยครับที่เคลื่อนตัวทางด้าน ทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศเหนือไปทางตะวันออกเฉียงเหนืออีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความแปลกในฤดูกาลฤดูหนาวปีนี้แล้วก็เรื่องของฝนที่มาในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่นะเป็นการปะทะกันของระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนที่มันยังคงอยู่เนาะแต่ว่าเข้าใจว่า 13-14 เป็นต้นไปอากาศจะเริ่มเย็นลงเพราะระบบของมวลอากาศก็จะเข้ามาควบคุมแทนครับ
แล้วส่วนที่เป็นเรื่องของโลกร้อนนะคะสภาวะอากาศที่สุดขั้วเนี่ยท่านผอ
ครับ
ประเมินว่ามีผลหรือเปล่ากับความผิดปกติที่เกิดขึ้นที่เรากำลังเผชิญทั้งเรนบอมในบางจุดทั้งพายุที่เข้ามาในฤดูที่ควรจะหมดฝนนะคะหรือกระทั่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราเจอผิดปกติในหลายภูมิภาคปีนี้ค่ะอาจารย์
ครับก็ ดูจากดูการ climate change ที่เราเห็นเนาะมันส่งผลกระทบค่อนข้างรุนแรงนะ ดูแล้วมันมีความแบบเปลี่ยนสภาพอากาศที่เราเคยติดตามมาอย่างเมื่อก่อนเนี่ย เราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ประมาณสัก2 ปีครึ่งเนาะ10 ปีย้อนหลังไปแต่ว่าเมื่อก่อนนะอาจจะ 5-7 ปีในปรากฏการณ์เอนโซที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับแต่ว่าปี2 ปีที่ผ่านมาระหว่างปี 67 68เนี่ยเราค่อนข้างจะมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรากฏการณ์ใหญ่ซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะเพราะว่าเวลาที่เราวัดปรากฏการณ์ใหญ่ๆเนี่ยเราวัดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับซึ่ง3 เดือนเนี่ยเราจะหาค่าเฉลี่ยทีหนึ่งนะครับแต่ว่าปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันมีความผันผวนมากๆนะครับก็เลยทำให้มีทั้ง ระบบเอนโซเนี่ยมีทั้งลานีญาเป็นกลางเป็นเอลนิโนในปีเดียวกันอันเนี้ย2 ปีเนี่ยปรากฏว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลจากผลพวงจากของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยมีผลกับสเกลเล็กๆอย่างบ้านเราเนี่ยนะครับพอสเกลใหญ่เขาเปลี่ยนแน่นอนก็สเกลเล็กก็ต้องเปลี่ยนตามด้วยแล้วก็เฉพาะที่เฉพาะจุดอากาศอาจจะเปลี่ยนไปฝนอาจจะตกแบบตกถล่มทลายแบบเป็นจุดๆอย่างฝนฟ้าคะนองก็ตกเป็นจุดๆที่เดียวอาจจะหนักก็200
ค่ะ
มิลอะไรเงี้ยซึ่งอาจเป็นไปได้อย่างเมื่อก่อนนี้ที่เราเห็นที่ภูเก็ตเนาะฝนก็ตกหนักอะไรเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยเป็นความแปลกใหม่คือฝนอาจจะตกอาจจะ ไม่นานนะแต่ว่าหนักหน่วงนะครับก็คือความรุนแรงเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อิทธิพลของตัวปรากฏการณ์แบบนี้ซึ่งเรามองว่าถ้าปีนี้เป็นช่วงปลายปีเป็นลานีญาแล้วถ้าปีหน้าล่ะเป็นกลางแล้วเป็นกลางแล้วมันจะเป็นค่อนไปเอลนิโนไหมซึ่งอันนี้อาจจะต้องวางแผนกันให้ดีนะว่าปีนี้น้ำเยอะแล้วปีหน้าถ้าเกิดน้ำน้อยเราจะทำยังไงนะครับอันนี้น่าสนใจครับ
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ